วันนี้เรามาดูวิธีการใช้โปรแกรม Ghost กันนะครับ อันนี้ผมบูตขึ้นมาด้วย Windows 7 หรือ Windows 8 PE จำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะขั้นแรกเราก็เปิดโปรแกรม Ghost ขึ้นมาก่อนครับ เมื่อเจอหน้านี้นะครับก็กดโอเคครับ แล้วก็มาที่ Local โอ้ใช่เลยครับ ถ้าเราจะ Ghost เราก็มาที่คำว่า Partition แล้วก็มาที่คำว่า From Image อันนี้หมายถึงการลง Windows หรือการ Ghost นะครับ ทีนี้เราเก็บไฟล์ Ghost เอาไว้ที่ไหน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น external แหละครับ external ของผมถูกแบ่งออกเป็น2ไดรฟ์ก็น่าจะเป็นตัวนี้อาจตัวนี้ก็แล้วกัน นี่คือตัวที่เก็บ external ของผมนะครับ เก็บไฟล์ Ghost เอาไว้ใน external อันนี้เราก็เลือกไฟล์ Ghost มาสักตัวนะครับ อันนี้ผมจะลง Windows 7 ก็เอานี่ครับมีคำว่า 7 อยู่ คลิกไปครับ เมื่อเลือกไฟล์ได้แล้วลงที่ไดรฟ์ C ครับ กดโอเคไป อันนี้เลือกฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในเครื่องเราก็ 350 จิกนะครับ เป็น Seagate แต่ตัว external ตัวนี้จะเป็นตัว 500 อันนี้เป็น external นะครับ อันนี้ผมเลือกตัวบนที่เป็น Seagate หรือฮาร์ดดิสก์อยู่ในเครื่อง ก็กดคำว่าโอเคไปครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราเลือกลงที่ไดรฟ์ C อยู่แล้วครับ แล้วก็กดโอเคไป กด yes ไปครับ ตอนนี้ โปรแกรม Ghost ก็จะทำการย้ายข้อมูลจาก external hard disk เอาไปลงไว้ยังฮาร์ดดิสก์ในเครื่องหรือคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็แค่นี้เองครับ การใช้โปรแกรม Ghost ถ้าฮาร์ดดิสก์ในเครื่องเราดี มันจะวิ่งไปได้ 100% ครับ สังเกตดูตรงนี้ครับ เวลามันจะลดลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเวลาเพิ่มขึ้นมานี่แสดงว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหาแล้วครับ และก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ Ghost ไม่สำเร็จก็คือตัว USB อาจจะส่งถ่ายข้อมูลไม่ค่อยดีนะครับ การใช้โปรแกรม Ghost ก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้คงต้องรอครับ รอให้มันไปครบ 100% ก็คงต้องเมื่อครบ 100% แล้วเราก็กด restart ไปเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าตรงนี้วิ่งมาครบ 100% ตรงนี้จะมีคำว่า continue แล้วก็ restart เราก็กดคำว่า restart ลงไปเลยเท่านั้นเองนะครับ แล้วช่วงที่ restart ก็เอา external hard disk ของเราออกซะ เพื่อที่ว่าการเรียงไดรฟ์ของ Windows จะได้ถูกต้องนะครับ อย่าเสียบคาเอาไว้ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องรอแล้วเนาะ กด 100% ปุ๊บ restart ทันทีครับเท่านี้เอง ครับวันนี้ผม jam aromdee สวัสดีครับ